สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ทรายทองไปไหนนี่ ทรายทองจะไปหาอาหารนะคะ หาอาหารอีกแล้ว <laughs> แม่แหลน แม่แหลนบอกไปนำหนูนะไม่เด้อแม่แหลน หนูไปละเด้อแม่แหลนหนูไปละเด้อ เดินตามกันไปนะคะ จะไปหาอาหารที่ไหนกิน ไม่ไปแวะ
หมูมาเด้อหมูแลนมาแลนมานี่มาแลนมา หมูถอย มันลงไปน้ำตรงนั้น มาเนี่ยมา หนูมา
จะไปไหนดี
หนูหนูเลยหนูหนูมานี่มานี่
จะไปไหนดี ตามใจฉัน <laughs> ตามใจฉัน ไหนแม่แหลนนู่นแม่แหลน แยกกันคนละทางนะคะ แม่แหลนไปข้างซ้าย ทรายทองไปข้างขวา อุ้ยเรียกแม่ เรียกหาแม่แล้ว เรียกหาแม่แล้ว แม่วิ่งตามมาแล้ว แม่วิ่งตามมาแล้วแม่ แม่ นู่นแม่วิ่งตามมาแล้วแม่ วิ่งตามมาแล้วแม่ ตามกันไปไหนนี่
ไปเฮ้า
ตามกันไปไหน คะ
กินข้าวไผ่ปะนะ แล้วข้าวไผ่กินข้าวไผ่เด้อ
ไม่มีทางไป <laughs> นี่ทรายทองนะคะ นี่แม่แหลนนะคะ แม่ไปน้ำแม่ ไปน้ำแม่ดีกว่า อยู่นี่นะวันนี้นะ ข้าวนาปังคือน้ำหลายแท้ ข้าวยังไม่งอกเลยน้ำทำไมเต็มละ
ไม่แล้วเนื้อ
ค้นหาอย่างน้อ ค้นหาอะไรเนาะ ตามไปตามไปแล้ว ตามไปละตามไปละ
นี่มา
หืม อุ้ยหนา <laughs> หนาขาวเปราะเลย หนาขาวเปราะเลย คิดว่าจะไปไหนดีโอ้ต้นสะเดา ผู้ใดมาเก็บสะเดาหลาย เก็บสะเดาไปส่งกรุงเทพเป็น
เอ้ย
ต้นสะเดา
ถือนั่นน่ะถือนั่น มันไม่ได้ไม่แค่นะ
ดูแม่แลนนะคะ กินต้นอะไรนะ ไตพูน อีลาบออกแดดฮ้อน
หน้าตาแดดนะแดดไม่ได้หนาว
อีลาฮ้อนอีลายื่น
ไม่ถึง อะไรกินต้นอะไรไม่รู้ อย่าไปใส่อย่าไปใส่
ทำอะไรทำอะไร เอาไปนั่งเล่นใต้ต้นไม้ดีกว่า มายืนอะไรข้างนี้ร้อน
แดด
ไปนั่งกันเลย <laughs>
นี่นั่งตรงนี้กันนะ มันยังไม่พูดนะ
มาดูแม่แหลนดีกว่านะคะ
ไม่ยันไป
แม่แหลนไปเห็นยากเลยแม่แหลนนะ อยู่ใต้ก็มีต้นอะไรมั่งต้นข่อยบ่นี่มัน กินต้นข่อยกินใบกระสังได้ลูกกระสัง ลูกกระสัง อะไรเนี่ยเรียนจะสั่นว่านั่นดุดทม ดุดโพนดุดโพน ชมน้ำธรรมชาติ มีแต่น้ำไม่มีข้าว มีแต่น้ำไม่มีข้าวเลย เนี่ยสดเอาก่อน คลอมคลอม มันบ่มวนสิไปสายดีเนาะบ่มวนเนาะนี่
ไปไส
มันบ่มวนเด้นี่ โอ้มันก็อยู่ในโฮมอีหลาอยากอยู่โฮม นั่งร่มดีกว่าไม่อ่อยนั่งโฮมดีกว่านั่งกัน นั่งคุยกันดีกว่าแล้ว คุยว่าอะไรบ้าง บอกให้พ่อพานั่งนี่นั่งอย่างนี้เนาะนะ นั่งคุยกันดีกว่าเลย อ่ะจุ๊บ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  จุ๊บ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  จุ๊บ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  จุ๊บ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  ดูแม่แหลนเขากินอาหารนะ แม่แหลนกินอาหาร พ่อกับบ่นั่งเด้ให้หนูนั่งนั่ง
โอ้ยนั่ง
ยืนคุยกันนั่งคุยกัน
อ้ายยังเรียนได้
ธรรมชาติ
เออทูตัวอยู่นั่นน่ะให้กระเด้าคัดคิว เวลาไหนยังกินนั่น ยังลูกหมอ กินหยัง ก็ได้
เอาแม่นั่งกับแม่นะเอานั่งกับแม่อ่ะ นั่งกับแม่ดีกว่านี่ เอาคุยกันนะ เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างเนาะนี่ จับมือกันหน่อยจับมือกันจับ จับ หนาวปอ อากาศหนาว อากาศหนาวแล้วค่ะ หนูไปเล่นมาด้วย อากาศหนาวแล้วค่ะแม่จ๋ารักษาสุขภาพด้วยนะคะ ทรายทองก็คิดถึงแม่นะคะแม่คิดถึงหนูไหม คิดถึงหนูไหมคะ แค่นี้ละค่ะบ๊ายบายแม่แล้วบ๊ายบายแล้ว บ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะย่างสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะย่าง ย่าสวยๆด้วยขอบคุณค่ะ ย่าสว
สวัสดีค่ะยกมือสวยจ้า
ยๆค่ะสวยๆด้วยยกมือด้วยยกมือสวยๆด้วยขอบคุณค่ะด้วย ค่ะเสียงด้วยค่ะ เออ
เก่งจริง